สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพรกลับมาต่อกันครับสำหรับขี่เวสป้าขี่เวสป้าโอ้โหเชียร์บอลไทยพูด 3รอบยังไม่ถูกเลย
เชียร์บอลไทย โอ้โห
เรียกยากนะครับโอเคมาถึงอีกคันนึงครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สีแดงนะครับ
เอสครับ
เอสนะครับผม
คันนี้รุ่นอะไรยังไงอธิบายนิดนึงแนะนำนิดนึง
LX 125 ครับ 2 จังหวะ
LX 125 2 วาล์วนะครับ
คันนี้ ยังไม่ได้แต่งอะไรมากแต่ว่ามีสติกเกอร์ hardcore นิดหน่อย
นะ
ล็อก
ก็ล็อกๆเฟี้ยวฟ้าวสไตล์ช่างกลไปนะครับผม
นะ แต่งไฟเลี้ยวครับ
ถูกต้องครับ
แรงขึ้นอีก 20
โอเคมาถึงไฮไลท์ของเรานะครับคันนี้ของพี่โชคเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
ครับผมอ่ะของแต่งอะไรพิเศษบ้างครับของพี่โชค
ก็คือจะมีโช้คนะครับเป็นของ
ผม
Zilioni ครับ
ครับ
ขับ strut ได้ปรับระดับได้หลายสิบระดับครับก็คือขับตามอารมณ์เลย
อืม
แล้วก็เป็น
จานครับ
ดิสเบรกของ Zilioni ครับผ้าเบรก Zilioni เบรกได้ระยะสั้นกว่าเดิมแล้วก็ชุดขับเคลื่อนก็เป็นของ Zilioni ทั้งหมด
ครับ
ครับ
แล้วก็วัดโวลต์
ชุดคลัตช์วัดโวลต์ก็เป็นของโคโซ
ครับ
ชุดปลอกมือชุดเบรก Zilioni ทั้งคันครับคันนี้ครับผม
ถือว่าเป็น demo ให้น้องๆได้ขยับตามรุ่นพี่มา
ครับเป็น demo ใช่ครับ ส่วนมากคนใกล้ๆบ้านเขาจะเรียกว่ารถขายสติกเกอร์ครับเพราะว่ามันจะ
รถขายสติ๊กเกอร์
เอาเยอะเยอะอันนี้ผ่านสมรภูมิท
เยอะครับมันเยอะครับเยอะครับครับ
นะครับ
ริปมา
ครับผ่านทริปมา101 7ย่านน้ำครับเหนือจดใต้ครับไปมาหมดแล้วครับ
จริงๆมีชื่อด้วยนะครับรถของพี่โชคเนี่ย
ครับ รถอันนี้มีชื่อ
ชื่ออะไรครับ
มีชื่อด้วย
ครับมันมีฉายาครับ
ครับ
อ่า
อีมดเขียวครับ
มดเขียวบูบูเบี้ยวเป็นมดเขียว
อีมดเขียวครับ
V3
ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยครับ
ครับผม อีกนิดนึงจะบินได้แล้วพี่เดี๋ยวข้ามไปคันต่อไปเลยแล้วกัน
ครับ ครับผม
โอเค อันนี้ครับชื่ออะไรครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ
ผมัชื่อเอกครับเว
บ
เอก
สป้า S 125 S ครับ
125S แต่ว่าก็เป็นเดิมๆแบบว่า standard อยู่
ครับผม เดิมๆก็ ครับไม่ได้แต่งอะไร
นะอยู่ใกล้พี่โชคไว้เยอะนะครับเดี๋ยว
อยู่ใกล้พี่โชคสักพักเดี๋ยวเป็นแบบนี้แน่นอน
โชคพาไปทำสีครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นไอ้มดแดงครับ
นะ
ไอ้มดแดงครับ
นะครับ
ถามจริงๆถ้ามีกำลังพอแล้วเนี่ยอยากทำแบบพี่โชคไหม
ก็อยากเหมือนกันแต่ว่าอยากได้ตะแกรงหลังก่อน
ก็ตามสไตล์ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
ตอนนี้ขี่ไปสะพายเพ่ไปถึงที่หมายไหลทับ
ครับ
ใช่
สุด
ครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
มาถึงขั้นนี้ครับ
ครับ
พระเอกของเราอีกท่านหนึ่งต้องให้ เจ้าของเลยดีกว่า
อ่า
ครับ
พี่ต้นใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่ต้นเชิญเลยครับ
เป็นรถของประธานต้นคันนี้ครับผม
นะ
เป็นยังไงครับพี่ต้น
ก็ของผมจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นตัว LX 125 IE นะครับ2 วาล์วครับผม
อืม
ครับ
อุปกรณ์ชุดแต่งเนี่ยก็คือจะมีตัวโช้ค Zeroni แล้วก็มือเบรก
ครับ
Zeroni นะครับแล้วก็มีตัวที่พักเท้านะครับของ
ตาม step
Jacket Boy ตะแกรงหลัง FA แล้วก็ตัวชิลหน้าของ Vespa นะครับ
ครับ
ครับ
โอ้โห detail ลึกมากเลยนะครับ
detail ละเอียดมาก วันหลังนี่ต้องเชิญมาที่ศูนย์ของ Vespa Forever Club บ้างนะให้มาแนะนำของ
ใช่
ยินดียินดี
แต่งให้ลูกค้าหน่อย
ครับผม
นะ
ประมาณนั้น
นะ
เป็นพริตตี้อยู่มอเตอร์โชว์นะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าถ้าใครชอบ สีประมาณนี้ของแต่งประมาณนี้นี่เฟี้ยวฟ้าวเลยนะคันนี้
ครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องข้ามมานี่แล้ว พระเอกของผม
ครับ
ทีเด็ดเลยครับ
อัน
โอ้โห
คันนี้
นี้ทีเด็ดทีเด็ดสวัสดีครับ
ทีเด็ดครับ
ครับ
สวัสดี
ทีเด็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับป๋าท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋าชื่ออะไรครับ
พี่
ครับชื่อยุทธครับ
ที่ พี่ยุทธนะป๋ายุทธผมขออนุญาตเรียกป๋ายุทธเลยกันเพราะรถป๋ายุทธนี่สุดมาก
ครับ ครับ ครับ
มาเต็ม
สำหรับในกลุ่มนี้ต้องคันนี้เลย
คันนี้เลยครับ
ใช่ครับ
เป็นอะไรยังไงครับ
มาเต็ม
อันนี้เป็น 300 GTV ครับ
ป๋ายุทธครับ ครับ
ก็ ปี 2012
อืม
ครับ เครื่องเป็นเครื่อง300ซีซี
ครับ
เป็นไงครับหมอตะเกียงล่างแฮนด์แป๊บ
ก็ลังเลนะระหว่างซื้อ Vios มือสองกับอันเนี้ย
ลังเลอยู่
แต่ผมรู้สึกว่า
ใกล้เคียงครับ
ใช่ไหม
ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับใกล้เคียง
ประยุทธ์
นะครับ
ครับ
ใจถึงมาก
แฮนด์แป๊บตะเกียงล่าง
แล้ว มีแต่งอะไรเพิ่มเติมพิเศษบ้างครับประยุทธ์ครับ
มีแต่งก็มีเป็นท่อของ Real Win Vintage ครับ
ครับ
แล้วก็มีก็ตะแกรงหน้า
ครับ
เป็นของ FA แล้วก็มีกันล้มหลังก็เป็นของเวสป้าแท้
ครับผม
ครับ
โอ้โหจะหนุ่ม ถ้าให้แต่งถ้าให้ซื้อแบบนี้แล้วแต่งกับหนุ่มจะทำอะไรเพิ่มมั่ง
เฮ้ยผมขี่เดิมครับหมอ
ผมขี่เดิม
ที่เดิมก็หล่อแล้วครับ
ผมขี่เดิมจริงๆ
อ่าฮะ
คันนี้
ผมแค่เติมลมเมืองไทยอย่างเดียวพอ
อันนี้ลมยางมาจากอิตาลีด้วยป่ะครับ
จริงๆ
จากอิตาลีเลยครับ
อิตาลี
ลม
ไม่เคยออกเลยครับ
ใช่ไหม
จริงไหมครับพี่
ผม
ใช่ครับ
มาแพงตรงลมเนี่ยครับ
ขี่เดิมจริง
ผมต้องบอกว่าคันนี้สวยมาก
ครับสวยครับครับ
สวยมากขอบคุณมากครับประยุทธ์ที่มี
ครับครับครับ
ครับ
โอกาสให้เราได้ชมกันอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
อันนี้ครับเจ้าหนุ่มขออนุญาตคุยย่อมนุษย์สามสีพร้อมกันเลย
นะ
นะครับพร้อมกันเลยเป็นกระบวนการ350ใช่ไหมครับ
แก๊งเด็กแนวเรา
ครับผม
ครับผมเริ่มจากชื่ออะไรนะครับ
นุครับผม
นุแล้วก็
เบิร์ดครับ
เบิร์ด
สนุกเกอร์ครับ
สนุกเกอร์โอ้โหชื่อยังแนวเลยแล้ววิธีการแต่งของ3คันนี้มีวิธีการแต่งอะไรยังไงบ้างครับ
นะ
หนูก่อนหนูก่อน
ก็ ของผมสองคันเนี้ยส่วนมากจะไม่เหมือนคันอื่นก็คือพวกกระจกอะไรพวกเนี้ยจะทำเป็นสีดำหมด
Powder coat ครับ
จะเน้นแดงดำขาวดำ
ของงาน powder coat ใช่ไหม
เป็น powder coat หมด
ครับผมใช่
อ๋อ powder coat
เลย ส่วนมากจะเป็นดำหมดเลย
จับหลังครอบท่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
สีฝุ่นทน
ใช่ครับ จะเป็นท่ออะไรจะเป็นดำหมดเลย
มากทนมากนะฮะ ลักษณะสีแบบเนี้ยเอาไว้ทำพวกเสื้อเครื่องเพราะมันทนความร้อนด้วย
ใช่ครับ อ่าฮะครับผม
เอาไปต้องถอดไปทำกันเองใช่ไหมครับไม่ของศูนย์ไม่มี
ใช่ครับถอดทำเอง ใช่ครับ
แล้วก็เป็นมือเบรกแต่งใช่ไหม
ก็
เป็น Pirelli เหมือนกันครับ แล้วก็โช้คมิตูโบ
แล้วเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องยางว่า แนะนำอะไรยังไงบ้างถ้าคนที่ขับขี่อยากได้ความหนึบ
อืม
ควรจะเป็นยางอะไรยังไงครับ
ก็ตอนนี้แนะนำเป็นตัวมิชลินครับ
ครับ
มิชลิน
City Grip ตัวเนี้ย
ก็ Pirelli ด้วยอีกยี่ห้อหนึ่ง
ใช่ครับสองยี่ห้อนี้
ที่ สองยี่ห้อนี้ที่ โอเคอยู่ครับ
รับเงินค่าพรีเซนเตอร์เข้ามาหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
บอกนี่
ยาง
ตามการใช้งานจริงเลยใช่ไหม
มีหลายยี่ห้อ
ใช่ครับ
รอให้เขาเห็นแล้วให้เขามาให้ก่อน
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
นะ
อ่ะอีกคันหนึ่งสีส้ม อันนี้ของสนุกเกอร์มีอะไร แปลกๆกว่าเพื่อนๆบ้างครับ
ก็จะเป็น standard นะครับ แต่ว่าจะ
standard เนี่ยแปลกกว่าเพื่อนแล้วแหละเพราะว่าทุกคันแต่งมาหมดเลยไงใช่ไหม
ครับ
standard นี่เด็ดเลยนะขี่ไปหล่อเลยนะ
ตามมาตามมาเดี๋ยวผมจะตัดขอบดำครับคิ้วดำ
คิ้วดำเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะตัดกับสี
ส้มดำใช้มิติสีช่วยเฟี้ยวเลยครับ
ใช่ ครับ
อ่ะ
แล้วตรงบังโคลนนั่นรอยสีดำนั่นรอยทำสีหรือถลอกครับ
แล้วหนุ่มครับ
ถลอกครับ
อ๋อถลอกโอ้โห
อ๋อ
อุบัติเหตุครับ
ยังเห็นอีกนะหนุ่ม มาครับพี่โชคเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านหน้าครับ
ครับผม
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 ดูหลังพี่ต้นดูได้ครับ
สวัสดีครับรายการ Scooter rama ของเรานะครับโรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
ขอบพระคุณสำหรับกลุ่มขี่เวสป้าเชียร์บอลไทยมากๆที่วันนี้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็เอารถ New Vespa ในกลุ่ม
สวยๆ
มีของแต่งอะไรดีๆเด็ดๆก็เอามาโชว์กันนะครับผม
นะครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องถามพี่โชคกับพี่ต้นก่อนว่า ช่องทางการติดต่อของกลุ่มมีอะไรบ้างครับ
ครับ
อ๋อครับ ตอนนี้ในกลุ่มเนี่ยก็คือมี Facebook อยู่ search ง่ายๆเลยนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทย เขียนว่าขี่เวสป้าเชียร์บอลไทยนะครับ ก็จะเป็นเจอกับพวกเราอยู่ในกลุ่ม
ข่าวๆความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆ
ใช่ มีกิจกรรมการออกทริป กิจกรรมการเตะบอล กิจกรรม meeting นะครับแล้วก็รวม
ครับผม
นะครับ
ถึงที่ระลึกของที่ระลึกต่างๆนะครับที่จะจัดทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
นะครับผม รวมทั้งกิจกรรมงานบุญด้วยใช่ไหมครับพี่โชค
ใช่ครับเราก็จะมีเรื่องของทริปออกไปปลูกต้นไม้บ้างไปทำบุญบ้างครับทำประโยชน์เพื่อสังคมขี่รถแล้วก็สร้างประโยชน์ด้วยครับไม่ได้ขี่เที่ยว
ครับผม ครับผม
ระบายน้ำมันทิ้งไปวันๆ
ครับผมผมถามพี่โชคแล้วถ้าคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆท่านใดสนใจที่ขี่ในเวสป้าอยู่อยากเข้ามาอยู่กลุ่มเนี้ย
ครับ
ต้องมาติดต่ออะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็ง่ายมากเลยครับก็มาทางช่องทาง Facebook ก็คือขี่เวสป้าเชียร์บอลไทยครับพิมพ์เข้ามาแล้วก็คุณเข้ามาในแฟนเพจเราด้วยเราก็จะ add คุณเข้ามารับคุณเข้ามาเป็น เพื่อนเรานะครับ
สมาชิก
แล้ว
ครับผม
นะครับ
ก็ไปขี่รถกัน
สมาชิกในกลุ่มใช่
มาขี่ด้วยกันก็คือขอให้คุณรักฟุตบอลไทยชอบขี่เวสป้าเท่านั้นเองครับ2ข้อคุณก็มาอยู่กับเราได้แล้ว
นะคอนเซ็ปต์ชัดเจน
ครับ
โอเค
จริง
ครับผม
อ่ะแล้วหนุ่มครับรู้เรื่องกันไปแล้วสำหรับขี่เวสป้าเชียร์บอลไทยแล้วสำหรับเราครับ Scooter rama ช่องทางการติดต่อของเราครับจาหนุ่ม
Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ Scooter rama นะครับแล้วอีกหนึ่งช่องทางคือนะครับติดตามรายการย้อนหลังของเรานะครับพิมพ์คำว่ารายการภาษาไทยนะครับตามด้วย Scooter rama นะครับเข้าไปดูใน YouTube Channel ได้เลยนะครับ
ครับผมก็จะมีรายการย้อนหลังแล้วก็มีความเคลื่อนไหวของเราในแฟนเพจให้ได้ดูกัน
ใช่ ครับผม
ครับผมและอีกช่องทางหนึ่งสปอนเซอร์ใจดีของเราครับวันนี้ขอบคุณด้วยครับ Vespa Forever Club
สปอน เซอร์ใจดีของเรานะครับ Vespa Forever Club by เตชะอัมพรนะครับเราก็มีแฟนเพจเข้าไปกดไลค์และติดตามกิจกรรมของเพจเราได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมอ่ะนึกถึง New Vespa นึกถึงเดชะพรมีเบอร์ติดต่อของฝ่ายขายด้วย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับสนใจจะซื้อจะผ่อนจะอยากดูตัวใหม่ดูของแต่งก็ไปดูได้
จะตีเธอเราก็รับนะครับ
นะโอเคเดี๋ยวว่ากันไปครับอาจารย์หนุ่ม
สำหรับสถานที่ครับหมอวันนี้เราขอขอบคุณ
สำหรับสนามฟุตบอลครับฟุตซอลเมเนีย
ครับ
นะครับอยู่บริเวณประปา
ปะปานครนครปฐมนะครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ของเรารู้สึกว่า match และเหมาะสมกับกลุ่มนี้มากที่สุดแล้วครับ
นะ
ขี่เวสป้าเชียร์บอลไทยก็ต้องมาถ่ายที่สนามฟุตบอลครับผมอ่ะวันนี้
ใช่แล้วครับ
Scooter rama โรงภาพยนตร์แห่งสกูตเตอร์คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศคงต้องลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
กลุ่มขี่เวสป้าเชียร์บอลไทยอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณ
เชียร์บอลไทยครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่าน